พี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าลูกตาล channel จ้าพี่น้อง อ่ะพี่น้องคะจำรถคันนี้ได้บ่จ้า แปดศูนย์สี่เก้าศรีสะเกษนะจ้ะ คันที่ เอามาเช็คระบบซุสิ่งซุอย่างนะจ้ะพี่มอดลองขับเบิ่งนะจ้ะมื้อนี้ลองขับเข้ามาในตัวอำเภอ ภูเขียวสิบห้าสิบหกกิโลจ้ะระยะทางสิบห้าสิบหกกิโลเนาะพี่น้อง อ่าพี่มอดว่ามักเด้อบ่เนี่ยครับพี่น้อง ลองขับเบิ่งจ้ะว่าถ้ามันไปแล่นระยะทางไกลๆจะเป็นจั่งใดเนาะก็เลยลองว่ามาขับแค่ช่วงสิบห้ากิโลจ้ะเข้ามาในตัวอำเภอเพื่อจะ มาเขียงหมูประจำเขียงหมู เลยจ้ะ เขียงหมูแม่บู้นะจ้าพี่น้องจ๋าวิษณุกับลูกนัดจ้ะเขียงหมูนี่นะจ้ะเตยสิมาเอาเขียงหมูนี่ประจำจ้ะถ้ามีรถเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหมูเพิ่นจะสดแล้วก็สะอาดพี่น้อง อ่าเนี่ยค่ะเพิ่งจะเสร็จออกจาก ออกจากเขียงมาใหม่ๆเลยจ้ะพอดีได้เข้ามาเอาค่ะพี่น้อง อ่าท่านใดที่รอส้มหมูอยู่ เดี๋ยวสิจัดทำกะจัดทำ จัดการส่งสินค้าให้เด้อพี่น้องเด้ออู้ฝนมาพี่น้องจ้ามาตากฝนพร้อมเด้อพี่น้อง รถที่เอามาลองขับเบิ่งพี่มอดลองมาขับเบิ่ง ใช้ดีแล้วจ้ะรถ นะคะลองขับมากะ เอ่อที่บอกว่าตอนนี้คือยังยัง ยังเหลือคาดเนาะพี่น้องเนาะ ยังเหลือคาดที่ว่ายังมีปัญหาคือ โอ้ค่ะ พอดีพี่มอดลองขับเบิ่งแล้วโตโตน่ะคาดเหยียบคาดนะจ๊ะ มันบ่ดีดขึ้นเนาะพี่น้องคาดคือเวลาเหยียบลงไปจมไปแล้ว มันบ่ดีดขึ้นมาค่ะพี่มอดต้องใช้ ต้องใช้อ่าเท้าเกาะขึ้นมาจ้ะนั่นล่ะเพราะว่า พอใช้ใช้เท้าเกาะขึ้นมาแล้ว ระบบคาดบ่เป็นหยังเด้พี่น้อง ขับปกติจ้ะ สั่นบ่คุณ ขออนุญาตถ่ายคลิปสั่นบ่
อะไรนะ
ไอ้รถสั่นบ่ตอนขับ บ่สั่นเด้เนาะ นิดหน่อยค่ะตามสภาพเนาะพี่น้องแต่ว่ากับ
หายแล้ว เกี่ยวคาดยัน
เกี่ยวกับคาดยันซื่อๆแม่นบ่ค่ะ อืม
ลองใส่สปริงเบิ่งมันหายบ่
อ่าเราบอกว่าลองใส่สปริงเบิ่งมันจะหายบ่เนาะพี่น้องเพราะว่า
เหยียบไปแล้วมันบ่คืน
เหยียบมันเหยียบลงไปแล้วมันบ่คืนจ้ะมันบ่ดีดคืนจ้ะต้องใช้อันเท้าเกาะขึ้นมา อ่ะ พี่น้อง ขี่ ขี่แล้วเหยียบลื่นดีบ่เหยียบออกบ่ ออกอยู่เนาะ บ่ได้มีปัญหา หลังจากที่เปลี่ยนระบบต่างๆใหม่เบิดแล้วเหลือแต่คาด พี่น้องจ๋า
สวยเด้อล่ะรถ
ฮะ
งามเด้อ
สวยเลยค่ะพี่น้องจ๋าพี่มอด ลองขับเบิ่งแล้วถึกใจแล้วค่ะ
ทะเบียนก็ออกไปแล้วงวดที่แล้วมาคือจะสอง
สี่เก้าไอสี่ศูนย์สี่เนาะ สวยแล้วค่ะพี่น้อง ไปตามเขากรุงเทพปะ
ฮะ
ไปตามเขากรุงเทพปะคะ
เอาเขา
<laughs> อยากเอาของกรุงเทพอยู่พี่น้องจ๋า ก็มีปัญหาแค่ระบบคาดเนาะคาดมันหยันซื่อๆคาดบ่บ่ดีดคืน มันบ่บ่เป็นหยังอะพี่น้องจ๋า
จากโลกอะซื้อจากโลก
เนื้อหก
ตามไปขึ้นรถมาลงมา
เนื้อหกหนังห้าไปไปขึ้นรถไป ไปรถไป ไปพี่น้อง เฮียเรากำลัง อัน สั่งหมูให้เนาะพี่น้องจ๋า บ่เอาลูกบ่ตาม
อะไรก็เน้น
เอาจ้าไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะโอ้เสื้อเสื้อแม่เอาไปสั่นไปขึ้นรถเด้อกับพ่อเด้อค่ะ โอ้ยค่ะพี่น้อง อะไรจ้ะ
เอาเจอทุเรียน
ไปเอาอยากอยากซื้อทุเรียนอ่าเดี๋ยวแม่พาซื้อทุเรียนไป
ถ้าเราตกท่อตรงนี้เราตายเลย
ไป ท่าน ไปไปเปลี่ยนชุดออกก่อนแล้วเปลี่ยนชุดออกก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องลูกตาลน้องลูกตาลมาซื้อหมูน้ำนะพี่น้องไปรับเอาอยู่โรงเรียนจ้ะ
แต่หนูหนูไม่ได้ชื่อหมูนะคะหนูเล่นน้ำฝนค่ะ
หนูเล่นน้ำฝนค่ะ หนูเล่นน้ำฝนค่ะก็เลยเอามาซื้อหมูน้ำพี่น้องจ้ะเขาเลิกเรียนพอดีจ้ะหลังจากไปส่งสมเนื้อสมหมูที่อ่าร้านเรียบร้อยเนาะค่ะที่พัสดุเรียบร้อยแล้วก็เลยออกมาซื้อหมูพร้อมจ้ะพี่น้อง นะคะ พี่มอดบอกว่า เหยียบออกดีจ้ะรถบ่หนักเด้อพี่น้อง ก็มีสั่นนิดหน่อยจ้ะ แต่แต่ก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้อง กับคาดคาดที่เหยียบลงไปแล้วมันจมค่ะบ่ดีดคืน
แม่หมดแล้วเลย
เอามาเบิ่งเขียงหมูต่อพี่น้องจ๋า ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อจ้าจากทางฮ่องกงค่ะที่สนับสนุน สินค้าของช่องเต้าลูกตาลนะคะสมเนื้อสมเอ่อสมหมู
แม่ดูนี่
เอามาเยอะเลยเดี๋ยวคืนนี้จะทำ
เชือกเปียกหมดแล้ว แม่เชือกเปียกหมดแล้ว
การห่อ จ้ะทำการห่อให้เนาะพี่น้อง
หนูเอาน้ำฝนด้านหน้า
ไปเปลี่ยนเสื้อไปลูกเดี๋ยวเปียกเลยพี่น้องเด้อ เล่นซะเปียกเลยเนาะเล่นน้ำเนี่ยลูก
มันสนุกกว่าหนูชอบเล่นน้ำฝน
นะคะ
แม่เหมือนรถป้าปูเลย
เหมือนรถป้าปูไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่รถป้าปู
ไม่ใช่รถป้าปู ฝนตก
แม่
เบิ่งท้องฟ้าพี่น้องจ๋าอันนี้อยู่ในตัวอำเภอด้วยจ้ะ ออกมาซื้อหมูค่ะเพราะในหมู่บ้านบ่มี ค่ะเบิ่งฝนพี่น้องบ่รู้ว่าสิมาอีกบ่พี่น้องจ๋าเบิ่งท้องฟ้า อ๋อตกแฮงหลายเมื่อกี้น่ะบ่ได้ถ่าย เดี๋ยวบ่ได้ถ่ายตอนนั้นฝนตกแฮงๆเนาะพี่น้องตอนขี่มาจ้ะ ก็เลยมาถ่ายเอาตอนที่รถจอดอยู่หน้าร้านเขียงหมูเรียบร้อยจ้ะ ระวังเด้อค่ะลูกระวังหนูล้มนะคะ
พ่อจ๋า
ฝนฝนเข้าตา อู้สีรถสีนี้คืองามแท้ นี่จ้ะ ทุกอย่างเรียบร้อยไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องระบบคลัตช์พี่มอดก็ ขับเช็คเบิ่งแล้วโอเคแล้วค่ะ เหลือคลัตช์ที่มันยังบ่เด้งขึ้นแค่นั้นเอง เนาะพี่น้อง
แม่ก็ช่วยแล้ววะ
ไปถอดในรถกับพ่อไปลูกไปเร็วๆไม่มาถอดตรงนี้นะคะ ไปไปอยู่ในรถนะลูกนะ ไป
ตอนข้างไหน
ในรถค่ะขึ้นไปในรถกับพ่อไป ตรงที่หนูนั่งนะคะไปเลยเปียกหมดแล้ว
ด้วยนะไม่ใส่แน่นอน
ใช่ไหม อ๋อได้ค่ะ ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องต้าลูกตาล channel นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะทุกท่านที่ให้การสนับสนุนสินค้าของช่องต้าลูกตาลน้ำพร้อมขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ พบกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า